สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยครับ เราก็มารับชมรับฟังการออกคำพยากรณ์ด้วยลูกเต๋าพยากรณ์กันนะครับ ลูกเต๋าพยากรณ์ ลูกเต๋าพยากรณ์นี่ครับเป็นโลหะนะครับ มีบางท่านบอกว่าอาจารย์เสียงเพราะมาก ก็จริงๆแล้วก็เพราะจริงๆ <laughs> ผมยังชอบเลยครับ ก็ ในนี้นะครับมีมวลสารที่เราได้ผสมผสานเข้าไป ก็อย่างที่ผมบอกว่าเวลาเราประกอบพิธีกรรมนะครับ 1 ในวัตถุมงคลก็คือ 1 มวลสาร 2 เวลาฤกษ์ 3 ผู้ประกอบพิธีกรรม ถ้าเกิดใครได้ลูกเต๋าเหล็กไปก็ มั่นใจได้สบายอกสบายใจ แต่สิ่งที่สำคัญ เรา ต้องหมั่นปรุงจิตปรุงใจก็คือการสวดภาวนาวิงวอนอ้อนวอนเป็นประจำ เพื่อให้เกิดพลังงาน เรามารับชมรับฟังการออกคำพยากรณ์ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 กันครับ โอ้ข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์ ขอจงเสกลูกเต๋านี้ให้มีชีวิตและจิตใจแห่งพระองค์ท่านมาสถิต ด้วยนะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จัพพกสะ ราชารีติด้วยเถิดนะเจ้าคะ สาธุ พุทธังจงเปิดเถิด ธัมมังจงเปิดเถิด สังฆังจงเปิดเถิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดความเป็นสิริมงคล ให้เพิ่มพูนพูนผลไปแก่ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเถิดนะเจ้าคะ สาธุ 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 เรามาเริ่มกันที่วันอาทิตย์เลยครับ ก็เช่นเคยครับ เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าลูกเต๋าไม่ชี้นำเรา หนึ่งในนั้นคือเราทอยได้เลข 5 แปลว่ากระเป๋าหรือสีเสื้อ เราควรจะหาสีเสื้อที่เป็นสีครีม สีโอรส <laughs> ขอโทษนะครับ เราทอยได้เลข 5 สีอะครับ กระเป๋าและสีเสื้อควรจะเป็นสีส้ม สีโอรส สีอิฐ สีไม้ คำว่าสีไม้คือสีแบบนี้นะครับ มีคนถามผมว่าอาจารย์ สีไม้มันเป็นแบบไหน <laughs> ผมก็ไม่เป็นไร ผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับ สีไม้คือสีน้ำตาลนั่นเอง เนาะ และทิศอันเป็นมงคลนะครับ คือทิศตะวันตก สิ่งสำคัญถ้าเกิดเราอะครับ รู้แล้ววันนี้ฉันใช้กระเป๋าสีนี้ ถ้าเกิดเราอยากสักการะบูชาเทพอันเป็นมงคลที่ปกปักรักษาเงินทองของเรา หนึ่งในนั้นก็คือพระพรหมหรือเกจิอาจารย์ที่เราเคารพรักและ คุณพ่อคุณแม่เราก็คือพระอรหันต์ประจำบ้าน และถ้าเกิดเราอยากจะสวดมนต์ไหว้พระสามารถจะเตรียมดอกไม้ 19 ดอก เทียน 19 ธูป 19 พร้อมกับเงิน 19 บาท ตั้งจิตอธิษฐานดีระลึกถึงสิ่งอันเป็นมงคลของเรานะ เรามาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิด วันจันทร์ ได้เลข 9 แปลว่าเทพเทพารักษ์อุดหนุนจุนเจือให้เงินทองหลั่งไหลมา ไม่ขาดสาย อันดับหนึ่งเลยคือให้คุณหากระเป๋าหรือเสื้อสีขาวเนี่ยครับ เน้นสีขาวเป็นหลักเป็นพระเอกก่อนเลย หรือถ้าเกิดมีสีทองก็ใช้สีทอง และทิศอันเป็นมงคล 1 คือทิศตะวันตก ทิศที่2คือทิศตะวันออก ถ้าเกิดอยากวิงวอนอ้อนวอนเทพเทพรักษ์หนึ่งในนั้นคือ เจ้าแม่กวนอิม 2 พระมาลัย 3 พระสังฆจาย 4 ก็คือเทพเทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษากายาของคุณเอง คุณสามารถตั้งจิตอธิษฐานดีๆ หาธูปหาเทียนหาเงิน 19 บาท ขอโทษเนาะ หาเงิน 9 บาท ธูป 9 เทียน 9 ตั้งจิตอธิษฐานดีและลึกถึงสิ่งอันเป็นมงคลของคุณ ยกตัวอย่าง ลูกขอถึงอำนาจพระผู้มีพระเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยบันดาลให้การวิงวอนอ้อนวอนครั้งนี้ เพื่อเป็นผลบุญถึงแก่ลูก ขอให้เทพเทพารักษ์ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน ทรงโปรดได้ยินลูกวิงวอนอ้อนวอนในการนี้ด้วยเถิดนะเจ้าคะ คุณจะขออะไรคุณก็จุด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 ขอไปได้เลย เพราะ คุณมีโอกาสนั้นแน่นอน มาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ได้หลุมนูน ในตำราหรือที่ผมเขียนไว้นะครับ หลุมนูนก็คือคนหัวโนกๆแปลว่าคนมีบุญแปลว่าพระเกศเหมือนกับเลข9เป๊ะทุกอย่าง คุณก็สามารถวิงบอนอ้อนวอนได้เหมือนกับผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกอย่างสำทับลงไปถ้าเกิดคุณบอกว่าอยากสวมแหวนมงคล คุณสามารถสวมแหวนมงคลที่นิ้วนางข้างซ้ายได้ครับ แหวนทองดีสุดนะ ลองมาสวมใส่แล้วก็ตั้งจิตปรุงจิตปรุงใจให้เกิด ความเป็นมงคลของคุณได้เช่นกัน มาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ได้เลข2ให้คุณหากระเป๋าหรือสีเสื้อที่เป็นสีครีมหรือดอกไม้หรือสีเหลือง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงก็สามารถจะหากระเป๋าอะไรที่มันน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะครับ ตามภาษาผู้หญิงเนาะ แต่ผู้ชายถ้าเกิดยากมาก เราก็หาแหวนมงคลมาเสริมมาเติมมาแต่งในดวงชะตาของคุณก็ได้ คุณสามารถหาแหวนมาสวมใส่ที่นิ้วชี้ข้างขวา สีมงคลคือ 1 สีส้มหรือแหวนไม้ 2 สีเขียวหรือแหวนหยก 3 สีไพลินหรือแหวนนาคหรือพิงโกหรือโรสโก มาเสริมมาเติมมาแต่งให้พลังงานนั้นแบบ จุดประกายจุดประกายให้เงินทองไหลมาเทมา แต่เกิดสำทับลงไปอีกมีแหวนเสร็จคุณก็ตั้งจิตอธิษฐานเลย โอข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอจงเสกแหวนนี้ให้มีชีวิตและจิตใจแห่งพระองค์ท่านมาสถิตด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทาจัพพะกษัตนาชาลิติด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุสาธุมิเตพาหุหติมิเตพาหุหติมิเตพาหุติให้เงินทองหลั่งไหลมาดังวาลินด้วยเถิดนะเจ้าค่ะเสกแม้กระทั่งแหวนเสกแม้กระทั่งกระเป๋าเสกแม้กระทั่งเสื้อ ผมเชื่อว่าเทวดา ต้องเห็นอกเห็นใจคุณแน่นอนสำทับลงไป เตรียมดอกไม้15เตรียมธูป15เตรียมเงิน15บาทวิงวอนอ้อนวอนเทพเทพารักษ์ที่อุดหนุนจุนเจือคุณณวันนั้นอย่าลืมนะ ภพภูมิบางภพภูมิ เห็นอย่างเดียว ภพภูมิบางภูมิได้ยินอย่างเดียวภพภูมิบางภพภูมิได้กลิ่นอย่างเดียวถ้าเกิดคุณมีองค์ความรู้ก็ใช้ทั้ง3สิ่งนี้แหละเกิดฤทธิ์เกิดเดชแน่นอน มาดูกันต่อครับผู้ที่เกิด วันพฤหัส ฟังผมบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินไปเองครับ ได้เลข0ให้สวมเสื้อหรือกระเป๋าสีดำและเทพเทพารักษ์ที่คุณสามารถบอกกล่าวและวิงวอนอ้อนวอนได้คือโลกเบื้องล่าง 1. ท่านท้าวเวสสุวรรณนิรยบาลยมบาลยมราชปู่โสม พระ ศิวะ รวมไปถึงปู่ย่าตายายบรรพชนเราที่ล่วงลับไปแล้วเราสามารถจุดธูป1ดอกถวายโอ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าปู่ย่าตายายนะเจ้าค่ะที่ล่วงลับไปแล้วลูกขอถวายข้าวจานนี้ขอถวายกับข้าวจานนี้ขอถวายน้ำขอถวายเหล้า โปรดประทานเงินให้ลูกด้วยเถิดนะเจ้าค่ะวันนี้ลูกต้องใช้ตรงใช้สอยลูกอยากมีเงินมีทองมาถึงกระเป๋าลูกเต็มกระเป๋าด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ พูดแบบนี้นะครับเป็นประจำ แล้วก็สิ่งต่างๆมีโอกาสเกิดมรรคเกิดผลยิ่งคุณสำทับหัวใจอันแก้วกล้าคุณลงไปอีก เกิดฤทธิ์เกิดเดชแน่นอนครับเราดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ สีเสื้อก็สำคัญนะ ผมจะบอกให้นะครับ ได้เลข 5 แปลว่าสีเสื้อหรือกระเป๋าของคุณควรจะเป็นสีส้ม สีรส สีอิฐ หรือสีไม้ ถ้าเกิดคุณอยากวิงวอนอ้อนวอนก็ระลึกถึงพระพรหม ระลึกถึง ครูบาอาจารย์ระลึกถึงเกจิอาจารย์ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นพระอรหันต์ประจำบ้านของคุณจุดธูปจุดเทียนให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก จุดธูป19 ดอกจุดเทียน2เล่มก็ได้19เล่มก็ได้ถวายเงิน15 บาทขอโทษเนาะถวายเงิน19 บาทเอาเงินก้อนนั้นนะครับ ไปถวายให้กับที่วัดได้2 ต่อ 1 วิงวอนอ้อนวอนเสร็จเอาเงินรวบรวมรวบรวมวันนี้ฉันทำเงิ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 นได้เงินมาแบ่งสรรปันส่วนถูกต้องเอาเงินนั้นไปทำบุญทำกุศลเดี๋ยวเทพเทพารักษ์พระพรหมจะได้ มองโอ้ไอคนนี้มันพูดจริงทำจริงเนาะครั้งหน้าประทานให้คุณมากกว่าเดิมมากกว่าเดิมมากกว่าเดิม อย่าลืมนะ ถ้าคุณมีหัวใจอันมุ่งมั่นนะผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผีเห็นผีเทวดาเห็นเทวดาลูกเห็นลูกหลานเห็นหลาน คุณได้โอกาสดีๆแน่นอน เรามาดูกันครับสำหรับวันเสาร์ซึ่งเป็นการออกคำพยากรณ์วันสุดท้ายประจำที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 กันครับ ได้หลุมนูน แปลว่าพระเกศอีกเช่นเคยครับ ให้คุณระลึกถึงเทพเทพารักษ์ทั้ง 16 ชั้นฟ้า จุดธูป9ดอกถวายจากดอกไม้ ถวายน้ำชา ถวายเงินทุกอย่าง 9 อย่าง และก็ตั้งจิตตั้งใจเอาหัวใจน้อยๆของคุณนะครับระลึกถึงสิ่งดี พุทธังจงเปิดเถิดธัมมังจงเปิดเถิด สังฆังจงเปิดเถิด เปิดทิพเนตรทิพเกตทิพกันทิพกายาทั้งหลายนั่นจงมาเกิด เปิดนะโมพุทธายะนะมะพะทะเอหิเอหิมามะมามาสุกาเลยะ ให้องค์เทพเทวาให้องค์เทพเทวี มาประทานพรให้กับกระเป๋าเงินกระเป๋าทองของลูกด้วยเถิดนะเจ้าค่ะ โอ้ยเท่านี้ครับ เกิดมาเกิดผลแน่นอน และอย่าลืมว่าให้ใส่เสื้อสีขาว ใช้กระเป๋าสีขาว เทวดาอุดหนุนจุนเจือคุณแน่นอน วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ก็ได้มาร้อเรียงการออกคำพยากรณ์ดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ผมจะบอกว่า ผมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่เป็นแรงใจ 34,000 ท่าน แล้วก็ทุกท่านที่เป็นสมาชิกของเรา และที่กำลังจะมาเป็นเพื่อนที่ดีของเรา <laughs> อยู่ไหมเอ่ย <laughs> จะจบแล้วนะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ผมก็บอกทุกครั้งว่าผม ได้กำลังใจจากทุกท่านที่ผมกล่าวมา วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ